สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของเออคลิปนะครับจาก Line นะครับไปให้เพื่อนที่แชท Messenger ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการเปิดในส่วนของ Line กันเข้ามาได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกรูปนะครับที่เราจะเอ่อเลือกคลิปนะครับที่เราจะต้องการแชร์ หลังจากเลือกแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกในส่วนของแชร์นะครับที่อยู่หน้าคลิปกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแชร์ไปยังแอปอื่นนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างขวามือกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาอีกหน้านึงนะครับ ก็จะมี pop up ขึ้นมากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแอปแอปพลิเคชัน Messenger กันได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็สามารถปัดซ้ายปัดขวาหรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อที่จะหาในส่วนของแอปแชท Messenger กันได้นะครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของแชท Messenger กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในหน้าของแอปเอ่อ Messenger ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกเพื่อนนะครับที่เราจะต้องการส่งนะครับ โดยที่เราไปสามารถคลิกได้ที่ส่งหลังหลังชื่อเพื่อนคนนั้นกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเอ่อส่งคลิปให้เพื่อนแล้วนะครับ ในส่วนของเอ่อเมนูก็จะแสดงว่า มีการส่งให้เพื่อนแล้วก็จะแสดงตามรูปกันนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูตรวจสอบกันอีกรอบนึงนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ ก็ได้ทำการส่งไปให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการแชร์คลิปวิดีโอใน Line นะครับ แล้วส่งให้เพื่อนข้ามแอปพลิเคชันไปที่ส่วนของ Chat Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ